กระบะสร้างงานครับรถสร้างรายได้วันนี้มีเท่าไหร่ผมเอามาล้างสต็อกเลยบอกเลยว่าใครที่หารถกระบะตอนเดียวอยู่นี่ครับนะผมมีกองทัพเป็น Toyota Revo นะมีด้วยกันอยู่3 ปีพี่2017 18 19นะใส่ตู้ใส่คอกให้ฟรีแบบไหนแบบนี้เลยครับนะใส่ตู้ทึบให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายออกรถฟรีดาวน์ที่สำคัญช่วยผ่อนอีก6 งวดพระเจ้านี่มันโคตรสุดมาดูรถครับเป็นยังไงครับ รถเป็น Toyota Hilux Revo พี่นะเป็นตัว 2.4 เป็นเครื่อง 2.4 ทั้งหมดเลยมีด้วยกันอยู่3 ปีนะครับผมนะปี 17 18 19 ครับตัวนี้ประเดิมเลยปี 2018 นะอ่ะดูด้านบนหน่อยครับน้องกิฟนะใส่ตู้ทึบมาให้แล้วสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยพี่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมนะ โคตรสวยอ่ะเดินมาครับ นี่เลยนี่คือรถมาแบบเดิมๆไม่ได้ใส่คอกไม่ได้ใส่ตู้นะเป็นแบบไหนเดี๋ยวพาไปดูกระบะกันนี่เลยกระบะ liner เปลี่ยนมาให้แล้วครับถอดของเก่าออกใส่ให้ใหม่ๆแบบนี้เลยครับนะรถพร้อมใช้งานพี่นะพร้อมบรรทุก สวยมากคันนี้ปี 2017 ครับขายกัน 399,000 บาทเท่านั้นอ่ะมาดูคันนี้ครับ คันนี้ปี 2019 นี่ก็ยังไม่ได้ใส่คอกนะ ถ้าอยากใส่คอกอยากใส่ตู้บอกน้องครับน้องจัดให้กระบะโคตรใหม่ไปดูภายในกันสักหน่อยครับมา นี่เลยครับ นะเบาะหนังเกียร์ธรรมดานะถ้าปี 2017-18 จะเป็น5 สปีดนะพี่นะแต่ตัวนี้ปี 19 ครับ มี6 สปีดนะครับ7เกียร์ถอย 2019 ผมขายอยู่ที่ 419,000 บาทผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทอ่ะไปดูคันคอกสักหน่อยครับน้องกิฟ ปี 2018 ครับพี่นะรถ3 ปีขายต่างกันปีละหมื่นปี 17 ผมขาย 399,000 บาท 2018 อัพราคา 10,000 ครับ 409,000 บาท 2019 อัพ 10,000 419,000 ปีละหมื่นเองนะเอามาดูคอกก่อนนะคอกสวยๆนี่เลยใหม่ๆนะครับผมนะพร้อมใช้งานพี่นะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบฟรีประกันชั้นหนึ่ง แถมค่างวดให้อีก6 งวดเอาแบบไหนอีกเอามาดู ย้ำอีกทีครับทั้งหมดนี้ติดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอยากได้ตู้ทึบบอกน้องอยากได้คอกบอกน้องนะที่สำคัญครับผ่อน6 งวดแรกแค่ 3,000 กว่าบาทน้องช่วยผ่อน6 งวดอ้าวแล้วต่อไปผ่อนเท่าไหร่ต้องทศนะผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นครับสนใจครับนะติดต่อผมได้ที่เบอร์ 094 916 4764 ครับเรียกรถสวยราคาถูกใจเรียกผมทศกรุงไทยออโต้ลีสวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ